เคยสงสัยไหมว่าทำไมโลกเราถึงวนเวียนอยู่กับสงคราม ซ้ำแล้วซ้ำเล่า ทั้งที่บทเรียนมันเจ็บปวดขนาดนั้น หรือว่ามันเป็นธรรมชาติของสิ่งมีชีวิตเหมือนแรงดึงดูดในจักรวาลที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ในจักรวาลอันกว้างใหญ่ เราเห็นดวงดาวชนกัน กาแล็กซี่รวมตัวกัน มันคือกระบวนการธรรมชาติที่เกิดขึ้นเพื่อสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ แต่มันก็เกิดขึ้นโดยไร้ความรู้สึก ไม่มีการเรียนรู้หรือบทเรียน แต่กับมนุษย์เราบนโลกใบเล็กๆ นี้ เรามีสมอง เรามีความรู้สึก เรามีประวัติศาสตร์ เราเรียนรู้ว่าสงครามมันไม่มีผู้ชนะ มันมีแต่ความสูญเสีย แต่ทำไมประวัติศาสตร์ถึงได้ฉายซ้ำฉากเดิมๆอยู่เสมอ นักวิทยาศาสตร์หลายคนพยายามหาคำตอบ อาจเป็นเพราะสัญชาตญาณดิบของการเอาตัวรอด การแย่งชิงทรัพยากร หรือแม้แต่อัตตาที่ผลักดันให้เกิดความขัดแย้งใหญ่โต เหมือนอนุภาคเล็กๆ ที่ผลักกันไปมาจนเกิดปฏิกิริยาลูกโซ่ บางทีบทเรียนที่โลกไม่เคยจำอาจไม่ใช่เพราะเราจำไม่ได้ แต่เป็นเพราะเรายังไม่สามารถเอาชนะสัญชาตญาณบางอย่าง หรือจัดการกับความเห็นแก่ตัวที่อยู่ในใจของมนุษย์ทุกคนได้ต่างหาก